เอา เอาเอาอีก ตึงเลยตึงเลย
<laughs> มันอ่อนแอจังวะ
ไม่เป็นไร ดึงให้มันขาด กันเดี๋ยวก่อนนะ ลงไปตรงนู้น ทำยังดีนะตรงนี้ดูดิเนี่ยหักเหมือนกัน
ตรงนั้นเป็นไรวะเนี่ย
นี่ตกลงเชื่อมต่อใช้ปกติใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้เห็นแม่ถือนั่นอยู่พั่วเอาอะไร
พั่วอยู่ไหน
ไม่เงาไง
ดัดเอาดิ มันเชื่อมต่อออกมาจากบ้านใช่ไหมเนี่ยตกลงสายเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันตอบดินมาปะ
มันมันมันไปเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นของแอร์จากตรงเนี้ย
อ๋อแอร์ด้วยเหรอ
พี่ช่างเขาบอกว่า
แอร์ด้วยเหรอ
อืมพี่ช่างเขาบอกว่าเป็นสายตรง
ใช่
เออเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นสร้างใหม่ไง
นี้ไง
ตรงห้องคอมเนี่ยสร้างใหม่ เมื่อก่อนตรงนี้มันลุงอ้วนแก
จริงๆกูตะกวนใส่รองเท้า
ใช่
ลุงอ้วนแกทำน้ำพุตรงนี้กับกับไอ้เนี่ยไอ้แท้งน้ำอ่ะแล้วแม่มาย้ายเข้าไปไง
อ่อนแอมาก โอ้ เอ๊ะมินว่าเดี๋ยวให้มันดัดแปลงข้างดีกว่าอย่างงอสายมันเลย ก็เลยขุดตรงนี้อยู่ กิ้งกือระวัง ตายดิ
อะไร
กิ้งกือ
นี่คือ
แม่ชอบ
ลาก่อนเออ
เมื่อกี้เหมียวหยิบอะไรให้เราดูวะ
ด้วง
อืม
หนอนด้วงเหรอ
เออตัว
หนอน
ด้วงอ่ะ
หนอนด้วงไง
อันนี้ไส้เดือน
ก็หนอนใช่ไหม
เป็นตัวหรือเป็นด้วง
อืมอันนี้ไส้เดือน
ด้วง ไอไอหนอนด้วงอ่ะ
อ๋อ อ๋อหนอนด้วง
หนอนด้วงสีขาวอ่ะ
มันไม่เก็บไว้ไงเลี้ยง
เออ
บ้าเหรอ
เยอะเยอะมากอ่ะอันนี้
ในดินเหรอ
เออ
หนอนด้วงก็ต้องอยู่ในดินเลย
ไม่ใช่ แล้วแล้วมันมาทำอะไร
มาเอ้า
อ่ะ มันต้องเป็นด้วงมันเป็นหนอนก่อนไงแล้วมันออกมาเป็นด้วงไง
มันก็จะกลายพันธุ์เป็นด้วงไง หรือจะเอาอีกเอาอีก
เป็นด้วงที่บินตัวใหญ่ๆแข็ง
พอแล้วพอแล้ว
ใช่ใช่อืม
เปลือกแข็งๆอ่ะ
แล้วก็
มันเป็นหนอนก่อน
กบสักหน่อยนึงแล้วก็อะไรมาทับ ไหม
แสดงว่าเหมือนหนอนนั่นป่ะต้นมะม่วงที่หมู่บ้านนักกีฬาตอนนั้นอะ
เอาอะไร เอาโน้นทับเลยก็ได้เดี๋ยวเพราะว่าดินจะเอาไว้ปลูกอะไรได้เผื่อ
ที่ตัดมะม่วงทิ้งอะที่เปิดอยู่ที่เปลือกแล้วต้นมัน
นั่นแหละเอานั้นมาเลยเอานั้นมาเลยเอา
ไม่วินไม่อยากให้นั่น
อวบอวบ
หนอนด้วงมันอยู่ใต้ดินมันอยู่ตรงรากไม้
มันติดแค่นั้นเผื่อ มีอะไรบังสักหน่อย
เหรอ
แล้วก็พอมันโต มันก็จะมุดขึ้นมาเป็นด้วง
เอาโน้นมาเอาโน้นมาเอาโน้นมา มาทับเลย
เนี่ยแหละแล้วก็จะมีตัวอะไรอาศัยอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ตอนเปิดทีนี่ก็ตื่นเต้นทุกรอบอ่ะ
อย่าไปเปิดดิคราวนี้ก็ไม่เปิดไงตรงเนี้ย
แล้วมันมีปัญหาก็ต้องเปิดปะ
เนี่ยเส้นนี้ห้ามใช้นะ <laughs> บล็อกนี้ห้ามใช้
เดี๋ยวต้องทำรั้วมากั้นไว้เลยเหรอ
ปลูกดอกไม้ไว้ตรงนี้
อุ้ย โอเคไป ครับลองดิ
ต้องเอาแผ่นแผ่นกระเบื้องอีกสักแผ่นไหม
มีแม่มีลูกตะขาบเลย
ไม่ต้อง
นี่ไม่ต้องบรรยายไม่ต้องบรรยายให้แม่ฟัง
รู้เยอะ
แม่เข้าใจอยู่แล้ว
ตรงนั้นมันไม่เป็นไร
ตรงไหน
ไม่เป็นไร
กล่องอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็กบตกไปฮะ
พอพอพอ
ได้กล่องนั้นมันคืออะไร เอาไว้ทำอะไร
จุดจ้ำ รอยมันจ้ำอยู่ตอนแรกเราจะเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้เข้าใจไหม
อ่ะน้องเงินไปสับ
เดี๋ยวผมไม่ใส่หรอกเดี๋ยว
ให้มือตัวเองเลอะอ๋อมันอยู่ตรงนี้เองลืมไปไม่ได้ข้างบน
เออเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้แมวเลยแต่วินเลิงเท้าเลย ใส่รองเท้าไม่ทันแล้วมึงไม่อยากใส่รองเท้าหรอกเท้ามันเปียก
เนี่ยเอออ่ะติดละหนูต้องไปดูตรงในห้องคอมดิ
ติดแล้ว
เออติดแล้วเออ
ติดแล้ว
ติดนะ
ในห้องคอมติด
ติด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 แล้วติดแล้วติดแล้ว
โอเค พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเงินจะเพิ่งดับเดี๋ยว เคลียร์ตรงนี้
ลองย้ายปลั๊กให้เต็ม
เผามัน ข้างข้างบ้านเขาคุยอะไรกันรู้ไหมน้องวิ